สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเปิดใช้งานคุณสมบัติ Aero Shake บน Windows 11 จริงๆ Aero Shake มีมาตั้งแต่ Windows 7 ละ แล้วก็ใส่มาตลอดนะ ทั้ง Windows 8 8.1 10 แต่ว่าใน Windows 11 จะมีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เพราะว่า Microsoft เขาปิดเอาไว้ ถ้าอยากใช้ก็ต้องเปิดเอง เปิดยังไงก็ง่ายๆ ให้เรากดปุ่ม Windows บวก I นะครับ เพื่อเปิดหน้าต่าง Setting ขึ้นมา Panel ด้านซ้ายก็ System ส่วนด้านขวาเนี่ยเราก็ดูตรง Multitasking นะครับ แล้วก็ตรงนี้หัวข้อ Title Bar Windows Shake ให้เราเลือกเป็น On แบบนี้ คือตอนแรกมันจะ off ไว้อย่างนี้ เราก็เปิดให้เป็น on อันนี้ผมเปิดไว้อยู่แล้ว แล้วปิดหน้าต่างไปได้เลย อันนี้ก็สามารถใช้ Aero Shake ได้แล้ว ส่วนใครไม่รู้จักไม่รู้ว่ามีเครื่องมือนี้อยู่ แล้วก็มีประโยชน์ยังไง ก็สมมุติเรามีหน้าต่างหลายๆ หน้าต่างเปิดไว้อยู่ สมมติผมเปิดไว้ 3 หน้าต่างอย่างนี้ แล้วผมต้องการย่อทุกหน้าต่างลงไปบน taskbar โดยที่เหลือไว้หน้าต่างหนึ่งที่ต้องการใช้งานอยู่ สมมุติผมต้องการใช้ calculator อยู่แล้วกัน แล้วผมรู้สึกว่าไอ้ที่เหลือมันเกะกะ ผมก็จะย่อหมด ปกติเราก็อาจจะกด Ctrl D กด Show Windows แล้วค่อยเลือกหน้าต่างที่จะใช้ขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใช้ Aero Shake เนี่ย ก็แค่เลือกหน้าต่างที่จะใช้ สมมติผมเลือก Calculator แล้วก็เขย่าแบบนี้ มันก็จะย่อทุกอย่างลงไปเหลือไว้แค่หน้าต่างที่เราต้องการ ก็เป็นเครื่องมือที่สะดวกดีครับ ก็ไปลองใช้กันดู สวัสดีครับ